การบวช เป็นประเพณีไทยที่สืบเนื่องกันมาแต่โบราณกาล ชายไทยเมื่ออายุครบบวชจะต้องบวชให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสืบทอดพระพุทธศาสนาสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้ตนเอง และบิดามารดารวมทั้งหมู่ญาติ การมีโอกาสได้เป็นนักบวชดำรงเพศสมณะ ผู้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆก็สามารถค้นหาแหล่งความสุขที่แท้จริง พ่อนาคโชติวัฒน์คำนิมิต หรือโชคเป็นบุตรของคุณพ่อบุญเชิดคำนิมิตและคุณแม่ลำดวนคำนิมิต คุณแม่ลำดวนประกอบอาชีพรับส่งกางเกงผ้าโหลเป็นกลุ่มสตรีแม่บ้านกลุ่มโอท็อปนำวิถีหมู่ที่หก เป็นหลานของคุณปู่ชูชาติคุณย่าจันยาคำนิมิต และคุณตาสนิทคุณยายบุญส่ง ไพรวัน พ่อนาคโชติวัฒน์คำนิมิตนั้นมีพี่น้องสามคน หนึ่ง นางสาวชนทิชาคำนิมิตลูกว่า เกิดเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันประกอบอาชีพพยาบาลวิชาชีพที่โรงพยาบาลอู่ทอง สอง นางสาวปานตะวันคำนิมิตลูกตาลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันประกอบอาชีพวิศวกรไฟฟ้า และพ่อนาคของเราในวันนี้พ่อนาคโชติวัฒน์คำนิมิตหรือโชคจบการศึกษาระดับชั้นอนุบาลจากโรงเรียนบ้านจระเข้สามพันติณภาคพิทยา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนบ้านจระเข้สามพันติณภาคพิทยา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนอู่ทอง จบการศึกษานักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ห้าจากหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน และจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาชีววิทยา
ดีใจจ้ะ เพราะว่าได้บวชเข้าหลานเป็นคนแรกที่ได้บวชนะนะลูกเคยบวชมาแล้วเยอะ ทีนี้เนี่ยคนนี้หลานคนแรกที่ได้บวชเข้าก็รู้สึกดีใจตื้นตันนะ เพราะว่าเขาไม่มีพ่อ ช่วยกันเลี้ยงดูกันมานี่แหละทาง ทางแม่เขาด้วยอ่ะ ช่วยกันเลี้ยงมาระหว่างลูกฉันเสียก็ ทำงานขับรถเลี้ยงดูกันมา ปกป้องกันมาอย่างดีแหละ แม่เขาก็ส่งเสียให้เราเรียนฉันก็ช่วยกันส่งไป เพราะว่าฉันแก่แล้วสองเท้าตายายไม่มีอาชีพรายได้อะไรไง เลี้ยงเขาอย่างชาวบ้านเรานี่แหละ แต่เผอิญว่าเขาเป็นเด็กดี เขาก็ยังพอเรียนอย่างที่เราชอบ ลูกฉันเป็นอื่นหมดทีนี้มันไม่มีครูไง ฉันก็เลยอยากข้อให้เขาเองข้อเขาว่าให้เป็นครูสักคนหนึ่ง เพราะว่าพ่อฉันเป็นครูไม่ได้สืบสานไว้เลยไงเฉพาะลูกของฉันเนี่ย ก็ให้เข้านี่แหละเรียนครู พอเรียนจบก็บวชนี่แหละจ้ะ
ก็ไม่มีอะไรก็ดีใจอ่ะการทำบวช เป็น รับใช้พระพุทธศาสนาอย่างเงี้ย ลูกผู้ชายมันต้องบวชอย่างนี้แหละ ดีก็ภูมิใจอ่ะ เราก็อยากให้เขาบวชนานๆที่เขาก็จะยังไงไม่รู้ก็จะบวชกี่วันก็ไม่รู้นะ
ก็บวชได้ไม่มากหรอก
อ่า ก็อยากให้เขาบวชเรียนรู้รู้จักว่า ธรรมวินัยของสงฆ์มั่งว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย จะได้มาอบรมบ่มจิตใจ ในทางธรรม
นี่เป็นจุดรวมหัวใจฉันเลยแหละเขาเพราะว่าเขาเป็นผู้ชาย ร่านฉันมีแต่ผู้หญิงทั้งหมดแหละ ย่ารักหนู
เดี๋ยว
บัดนี้พ่อนาคโชติวัฒน์คำนิมิตร หรือโชคขอกราบลาอุปสมบทในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พัทธสีมาวัดโพธาราม วัดจระเข้สามพัน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีของพ่อนาคโชติวัฒน์คำนิมิตร โชค ได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบอันดีงามเสมอมา เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นหลานที่ดีของปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ และเป็นที่รักของเพื่อนตลอดมา จะมีสุขใด ที่ทำให้พ่อแม่อิ่มเอมใจ เท่ากับการได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูก ณ วันนี้ความมุ่งมั่นจะสละบาปทางโลกชั่วขณะ เป็นศาสนทายาทสืบต่อ พระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป ณ วันนี้พ่อนาคโชติวัฒน์คำนิมิต โชคขอก้าวเดินสู่ภายใต้ล่มกาสาวพัสตร์ ตามจิตมุ่งมั่นและขอผลบุญที่ก่อเกิดจากการอุปสมบทในครั้งนี้ จงมีแด่บิดา มารดา ครูอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน อีกครั้งขออโหสิกรรม ในกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ที่พ่อนาคโชติวัฒน์คำนิมิต โชคได้สบประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี แกล้งก็ดี มิได้แกล้งก็ดี ขอให้ท่านจงอโหสิกรรมนี้ แก่เจ้านาคด้วยเถิด นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานณปัจจโยโหตุ อุกาสะลูกขอลาในครานี้ เพียงเพื่อที่แทนคุณพระศาสนา แทนพระคุณพ่อแม่ ที่เมตตา เลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ใช่จากจร แม้พลาดพลั้งผิดไปในครั้งก่อน ยังอาทรขอขมาละศักดิ์ศรี ขอก้มกราบแทบบาทพระภูมิ ตัวลูกนี้ขอลาสถาพร
บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย